สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องล้อเล็กกันนะฮะ ล้อเล็ก มีด้วยกัน 3 แบบ แบบที่ 1 อันนี้จะหาได้ในพวกของแต่งหรือว่า รถบางคัน เช่น Tiger Double X แล้วก็ ที่แน่นอน Super 2 จะมีของ Bis Spider นะฮะ ที่เป็นล้อเล็ก อันนี้หาไม่ได้แล้วเป็นคาร์บอนล้อเล็กของ Super X นะฮะ อันนี้หาได้ทั่วไปใน Sonic V Sonic Premium นะฮะ อันนี้ถือเป็นล้อเล็ก หน้ากว้างหลังแคบ ถ้าเป็นรถพวกโครง Super X นะฮะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ล้อเล็กแบบหน้ากว้างซ้ายขวาเท่ากัน หน้าหลังเท่ากันนะฮะ อันนี้เราจะไม่พูดถึงปล่อยไป ล้อเล็กทรงนิยมจะมีแค่2ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะหน้าแคบกว่าเพราะว่าตัวแกนจุ๊บจะยุบเข้าไปข้างในนะฮะ ตัวนี้จะยื่นกว่านะฮะ ส่วนที่เหลือด้านหน้าก็จะทรงประมาณนี้ ตัวนี้จะยื่น เนื่องจากตรงนี้มันยุบใช่ไหม มันก็จะมายื่นตรงด้านหน้าแทนนะฮะ เพื่อไม่ให้แกนล้อมันทะลุ ส่วนตัวเนี้ยมันจะยื่นด้านหลัง นะฮะ ก็ ข้อดีข้อเสีย ข้อดีของตัวล้อเล็กมันจะดีตรงที่ว่า มันทำความเร็วด้าน การเข้าโค้งหรือสนามเทคนิคจะได้เปรียบโค้งเยอะๆได้เปรียบ แต่จะเสียเปรียบสนามที่เป็นทางตรง ทางตรงล้อกลางกับล้อใหญ่จะได้เปรียบ ล้อเล็กมีความสามารถในการ ออกตัว ไวกว่า ล้อใหญ่ นะฮะ ตัวนี้ เป็นล้อที่เหมาะกับพวกโครงที่ไม่ใช่ Super X เพราะว่าแกนมันยื่นออกมา แกนมันจะยื่นออกมานิดนึงนะฮะ ส่วนตัวนี้ ก็ จะเหมาะกับพวกโครง Super X แต่ว่าถามว่าโครงธรรมดาใส่ได้ไหม ใส่ได้นะฮะ แกน เนี่ย ผมเปรียบให้ดูว่าของ Super X เนี่ย ถ้าเอาล้อเล็กตัวนี้มาใส่เนี่ย แกนมันจะยื่นกว่านะฮะ แต่ถ้าตัวนี้ใส่ ก็ จะชิดมาหน่อย และถามว่าล้อชิดกับล้อห่างต่างกันยังไง ล้อชิด มันก็ จะมีความได้เปรียบด้านการทำความเร็ว โดยเฉพาะเข้าโค้งซึ่งล้อเล็กได้เปรียบอยู่แล้ว ล้อชิดก็จะเข้าโค้งได้ไวขึ้นอีกเท่าตัว แต่จะเสียเปรียบด้านสมดุลตรงที่ว่าเวลา ความแบบ เขาเรียกว่าอะไร ความ balance น่ะเวลากระโดด ใช่ไหม เขาเรียกว่าความมั่นคงในการวิ่ง ก็ตัวเนี้ยเนื่องจากว่าทำความเร็วด้านเข้าโค้งมากโอกาสที่รถจะแหกก็สูง ที่เกิดจากแรงเหวี่ยงตอนเข้าโค้ง แต่ถ้ารถที่เป็นฐานกว้าง ก็จะ การเข้าโค้งถึงจะช้ากว่าล้อแคบ แต่ว่าการเข้าโค้งโอกาสหลุดจากโค้งจะน้อยลงนะฮะ ไม่เท่าล้อชิด แล้วตัวไหนดีกว่า คืออยู่ที่ว่าคุณใช้โครงอะไร นะฮะ อยู่ที่ว่าความต้องการของคุณในการจะเข้าโค้งอยากให้มันเร็วแค่ไหน แต่ถ้าอยากให้มันเร็วมากโอกาสเสี่ยงรถที่จะแหกโค้งเพราะแรงเหวี่ยงของการเข้าโค้งก็จะสูง ฉะนั้นให้เลือกตามความเหมาะสมในการใช้นะครับ ส่วน ตัวนี้ทำไมผมไม่พูดถึงเลย เพราะว่า ใช้แข่งได้ไหมใช้แข่งได้ ความ balance ในการเข้าโค้งก็อยู่ในระดับกลาง ทุกอย่างอยู่ในระดับสายกลางหมดเลย ฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยพูดถึง เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ล้อทรงนิยมเท่า2อันนี้ โดยเฉพาะปัจจุบัน คนจะชอบเล่นล้อนี้กว่า เพราะว่ามันหาง่ายและมันเพิ่งออกนะฮะ เหมาะกับเล่น B-Max ไหม เหมาะ เล่น B-Max ได้ เพราะว่า B-Max มันสามารถใช้มอเตอร์เลเวล สูงตั้งแต่ Hyper Dash ขึ้นไป ฉะนั้นหมายความว่าใช้ Hyper Dash ขึ้นไปโอกาสที่รถจะเร็วเกินไปก็ เยอะ โอกาสรถหลุดก็เยอะนะฮะ เพราะว่า เนื่องจากว่า B-Max ไม่สามารถทำคานตบได้ ฉะนั้นคนบางคนก็จะเล่นล้อเล็กกัน เพราะว่าเราจะเอา ความเสียเปรียบของล้อเล็กที่มันไม่สามารถวิ่งทำความเร็วทางตรงได้ แต่เราจะใช้มอเตอร์ที่แรงอัดเข้าไปให้มันวิ่งได้แรงๆเร็วๆนะฮะ โอเค ก็วันนี้จะมาเปรียบเทียบ โดยเน้นที่ล้อเล็ก2รูปนี้ และผมก็ได้เปรียบเทียบไปแล้วว่ามันต่างกันตรงไหนนะฮะ เป็นที่เรียบร้อย หวังว่าจะเก็ตกันและก็จะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกัน สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้ ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd นะฮะ ที่เป็นสปอนเซอร์กันมานานนะ มีลิงก์อยู่ใต้คลิป ใครทักไปทางเพจของไวรัส mini4wd และบอกมาจากช่อง White Cat จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 15% ในการซื้อสินค้าร้านเขานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ